เด้อดึกเลยถึงที่หมายบ่ เฮ้ยกัดเริ่มจมมาแล้วว่าพอถึงจะขั้นแล้วว่ะ
โอ้ เป็นน้ำธรรมดา
เออ
เป็นน้ำ
เออ ไปนั่นแหละคล้องนี่มันสิถึง
ความหมายว่าเราปิดตรงนี้เราได้บ่ฮอดถ้าเราบ่ถ้าเราบ่ปิดตรงนี้ก่อนน่ะเราแล่นไปเลย เราแล่นไปสุดให้เพิ่น น่ะ
อีกอีกย้อนดักเลยไปเลย
ฮอดฮอดแล้วนั่น
เออ โอ้กูเบียร์ตลาดนัดมาเปิดเพลงดิ เห็นที่หมายอยู่นะ สวัสดีพี่น้องป้องไปชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์ วันนี้พาเพื่อทัวร์กับ งานแปลงหนึ่งไร่ เข้ากับวันที่ มือที่สามแล้ว โอ้ เหยียบรอยกลูกพี่เลย ลงดำก่อนไหมลูกพี่ เออ
ร้อยร้อยร้อย
อืม ยกล้อเบื้องในยกล้อโซ่นะ
ร้อยแล้วค่ะ
อืม โอ้ย มาอีกหนึ่งคัน สองหกฟูโซ่ ตั้งลำไก่เถอะลูกพี่ หาก็ได้มาใส่ อืม ดึก ดึกเออเกือบอยู่ เกือบอยู่พี่น้องเลย ยาวเลยลูกพี่ยาวเลย อีก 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 โอ้ แล้ว ถึงที่ถึงที่ เออเปิดแล้ว มา ที่ท้ายไม่เปิดเลยพี่น้อง ยกล้อไหมไม่ยกหรอก เลยตัวการดังดีเลยพี่น้อง ไป ยืนคล้องว่าไปเด้ว่าไปเด้ รอน้ำมันแถไปเลย เออดึงหันละป้ามันมันสูงเลยมันหัน มาแล้วจะสามหกมาเลยสามหกไม่ขั้นแล้ว เดี๋ยวปล่อยขั้นนี้มาก่อน โอ้เบื่อเสียงเพลงด้วยพี่น้องด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วยท่านใหญ่ด้วย เสียงเพลงนิดหน่อย มา มามาเข้ามา กองเก่าเนี่ยเราพี่ แต่เมื่อกี้นี่เกือบอยู่เด้มองปากทางนะ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง สวัสดีกันไปสวัสดีรอบสองก็ได้ ดูลูกพี่แกจะมาได้ไหม เกือบอยู่ได้เมื่อกี้นี่ ดึก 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 โอ้แห้งอยู่ดอกขั้นนี่ แรงแรงแรงตัวนี้แรงอยู่ และป้องแล้วลูกพี่ เออตัดลงมาเลยไป ไป เหยียบหน่อยลูกพี่ เหยียบหน่อย เหยียบคันเร่งหน่อย อีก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  อีก เออ โอ้ และ ไปกัดแล้วว่าน่าจะมาท้ายเต้นโดนแล้วสิว่าเด้ กันเห็นกล้องฮอดมองคู่บาทที่เลย
สวยงามเนี่ย
อืม อืม โอ้พอพี่แจ๋ว มาอีกไหมลูกพี่ คือสิมาอีกผู้ละอีกผู้ละเที่ยวเตะ กำลังมาอืม โอ้ เสียงฟ้าเสียงฟ้าไทยนี่ ลั่นบ้านเลยหูแตกเลย รถอู่ใหญ่เลยอู่โชคชัย แต่มีลูกมีเต้านะแต่ลูกไม่มามาแต่แม่ อ้าว เบิ่งกี่โป้มแดงบัดนี้ อืม เอาค่าละบาดเหนียว อืม เออเอออืม ค่าห้อยรถสิบล้อ อืม ดึก ดึก แล้วมาป้องนี่ละนี่ ไม่คันแล้วเด้อ เจ้าล็อกกี้ในตำนาน อืม เออดันดักลงไปปะ เมื่อวันน้ำในเทดำมันสิบ่ได้ดันหลาย อันนี้ลูกพี่ พี่จะมาเด้ คันนี้สองสี่ วี เอ็ก แซด บ่ F F V Z บ่ F V Z สองสี่บ่ อ่าที่แกยกเครื่องมาใหม่เด้ ปกติเครื่องเดิมๆแกจะเป็น ร้อยเจ็ดห้า ตอนนี้โอ้ ปากข้างไหมเออ ดึกลูกพี่ เติมคันเร่งหน่อยลูกพี่ เติมหน่อยลูกพี่เติมคันเร่งหน่อยลูกพี่ อ่า เห็นแล้วป้องดันนี่ละ เลยเลยเลย เลยดึก ดึกพี่ดึก โอ้ โอ้ โอ้จะหมดไม่หมดเนี่ย มีกล่องสองอยู่ พอปล่อยควันดำเลยสิ พอลูกพี่พอ พอลูกพี่พอ บอกลูกพี่แกพอได้เด้ ตากันแล้วดันให้มันดันดันซักๆนี่มันยังไงมันยังมันยังไง ดินมันยังเทไปฟ้าไทยยังเปิดเบิดยังเทลงได้ เดินหน้าหน่อยลูกพี่ฟ้าท้ายไม่เปิดเออ โอ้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  โอ้ โอ้ แก้วลูกพี่ แก้วเลย เออ ติดกระบะไม่ไม่ติดนะ สุดยอดเลย เกือบล้อยกนี่เมื่อกี้นี่ เพราะเก็บปลากัดจะดันดินบ่เป็นนะ ดันนะดันเป็นอยู่แต่ว่าดันแบบว่า แกน่าสิดันให้มันเปิ้นลงเปิ้นลงอันนี้แกดันมาเป็นไหนเป็นนี่ไหมเป็นหนาเป็นหนาผาแบบจังซี่แหมมันก็ เวลารถเขามาเทนะฝาท้ายมันบ่เปิดมันค้ำก็แล้วมันได้เดินหน้าลาดมามันเป็นจังซี่แหม ที่ยังต้องดัน ปาดลงปาดลงผมขับบ่เป็นดอกแต่ผมรู้จักอยู่วิธีการดันนะ บ่มันเก่งดอก อีหลีเด้ แกได้ดันให้เป็นหน้าผาไปแม่ดันมาเป็นเป็นเสมออย่างซี่มันเวลามาเทน่ะรถมันถอยบ่ฮอดอยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ มันก็ต้องดันให้มัน slope ลงมานี่รถจอดนี่ปึ๊บบ่ล่ะ เพราะมัน slope เนี่ยคนยกท้ายขึ้นมันมันสิดินมันสิออกเบิดเลยมันสิลงมาแกสิได้ดันหลาย แกก็บอกให้แกดันในแบบนะแกดันเป็นหน้าผาให้แกก็หนีนะ ว่าในเวลารถดำมา รถดำก็จอดอยู่ประมาณนั้นว่านี่บ่ล่ะเทลงก็เป็นกองจังซี่แหละ แต่ที่มันเทมันสิได้หาบลงพุ่นเลยรถสิบ่ได้ดันเด้ ถ้าคนเขาทำเป็นนะ นี่แกสิดันเป็นเป็นหน้าผาจังซี่เลยนี่มันก็ บอกไปก็เนาะเออพอหลายเดี๋ยวเรารู้รู้มาก บอกวิธีการดันดินนะเทงาน อันนี้เพราะว่า ยังบ่ยังมันก็เทมันถอยย้อนฮอดผมบ่ได้ดอกถอยย้อนลงไปก็เป็นคือเมื่อกี้เห็นบ่รถเกือบออกบ่ได้นะ นะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ ผมเบื่อไอ้เสียงเพลงเหลือเกิน มันอยู่ใกล้ตลาดนัดนี่ตลาดนัดนี่ตลาดนัดอยู่ตรงข้ามนี่รถรถหลายนี่ตลาดนัดนี่ ก็เลยเสียงเพลงหน่อย จักสิได้บ่ได้บ่คลิปนี้ก็ได้ นะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับคลิปนี้สวัสดีครับ